สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ ageLOC LumiSpa iO ค่ะ ageLOC LumiSpa iO หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ Nuskin ได้เป็นแบรนด์ยอดขาย Beauty Gadget อันดับหนึ่งของโลก 5 ปีซ้อน เพราะ ageLOC LumiSpa iO เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่มากกว่าการทำความสะอาดค่ะ นอกจากการทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกแต่อ่อนโยนต่อผิวแล้วนะคะ ageLOC LumiSpa iO ยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวให้ทุกท่าน เพื่อผิวที่มีสุขภาพดี และดูอ่อนกว่าวัย เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องได้อีกด้วยค่ะ และในเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการค้นคว้าและวิจัย โดยแบรนด์อันดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะ นอกจากนี้ยังผ่านการศึกษาวิจัยมาแล้วค่ะ ว่ามีความอ่อนโยน ถูกสุขอนามัยในการใช้งาน และยังมอบ 7 คุณประโยชน์ให้กับผิว โดยท่านสามารถสัมผัสกับผลลัพธ์ได้ทันทีหลังการใช้งานเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้ความพิเศษของ Lumispa iO นั้น ยังสามารถทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกโดยไม่ทำร้ายระบบนิเวศของผิว หรือพูดง่ายๆ คือ ไม่ทำร้ายจุลินทรีย์ธรรมชาติที่พบอยู่บนผิวที่มีสุขภาพดี ตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้รูปทรงกระทัดรัดจับถนัดมือ กันน้ำ และใหม่ล่าสุดกับเทคโนโลยี Smart IoT ที่ทำให้ ageLOC LumiSpa iO กลายเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดผิวอัจฉริยะนั่นเองค่ะ ซึ่งเทคโนโลยี Micro Pulse Oscillation นะคะ คือกระบวนการเคลื่อนไหวและสั่นสะเทือนอย่างเฉพาะเจาะจงและเหมาะสมของหัวสัมผัสของ ageLOC LumiSpa iO ที่ช่วยทำให้สิ่งสกปรกที่อยู่ในรูขุมขนถูกขับออกมาช่วยให้รูขุมขนแลดูกระชับเล็กลง นอกจากนี้แล้วเทคโนโลยี Micro Pulse Oscillation ยังทำให้เกิดการกระตุ้นไปที่ใต้ชั้นผิวหนังได้อีกด้วยค่ะ ตามภาพที่แสดงนะคะจะเห็นได้ว่าปริมาณโปรตีนใต้ชั้นผิว หลังจากการใช้ ageLOC LumiSpa iO หรือกราฟแท่งขวานั้นเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับกราฟด้านซ้ายหรือสภาวะควบคุมนะคะ ซึ่งโปรตีนที่ถูกสร้างจะมีด้วยกันถึง 4 ชนิดด้วยกันค่ะ คอลลาเจนคือโปรตีนตัวสำคัญที่เป็นกุญแจนำไปสู่ความอ่อนเยาว์ เดคคาลินและไบไกแคนจะเป็นส่วนสำคัญในการรักษาโครงสร้างของคอลลาเจนให้แข็งแรง รวมไปถึง TGF beta หรือ Transforming Growth Factor ซึ่งมีคุณสมบัติในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เรียกได้ว่าทั้งซ่อมทั้งสร้างไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อช่วยให้ผิวของเราได้มีสุขภาพดี และดูอ่อนกว่าวัยเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ โดยเครื่อง ageLOC LumiSpa iO ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้คู่กับผลิตภัณฑ์ ageLOC LumiSpa Activating Cleanser ที่ถูกพัฒนาสูตรมาโดยเฉพาะให้มีความหนืดและสารสำคัญที่เหมาะสมกับแต่ละสภาพผิวเพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุดค่ะ ซึ่งถ้าคุณนำเครื่อง Lumispa iO ไปใช้กับผลิตภัณฑ์อื่นที่มีเนื้อเจลบางเกินไป ก็อาจจะทำให้หัวสัมผัสยึดเกาะกับผิวหนังมากเกินไปจนอาจก่อให้เกิดอาการระคายเคือง หรือถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อเจลหนามากเกินไป จนหัวสัมผัสไม่สามารถยึดเกาะกับผิวได้ ก็จะไม่ทำให้เกิดการกระตุ้นผิวนั่นเองค่ะ โดย ageLOC LumiSpa Activating Cleanser มีให้เลือกด้วยกันถึง 5 สูตรค่ะ ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ที่มีผิวแห้ง ผิวธรรมดา ผิวมัน ผิวแพ้ง่าย หรือแม้แต่ผิวที่มีปัญหาสิว ก็สามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของผิวได้เลยค่ะ ในส่วนของผลลัพธ์นะคะ ทีมนักวิจัยของ Nuskin ได้ทำการทดสอบกับอาสาสมัครนานถึง 12 สัปดาห์ และผลลัพธ์ที่ได้คือ 100% ของอาสาสมัครมีความเปลี่ยนแปลงผิว ทั้งความเรียบเนียน ความนุ่มนวล และความสะอาดค่ะ และผลการทดสอบยังบอกอีกว่า Lumispa iO นั้นมีความสามารถในการรักษาไมโครไบโอมตามธรรมชาติของผิว แต่ยังสามารถทำความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพไปพร้อมๆกันค่ะ ด้วยความพิเศษทั้งหมดนี้ทำให้เครื่อง ageLOC LumiSpa iO นี้เป็นมากกว่าอุปกรณ์ทำความสะอาดผิวทั่วไป ด้วย 1 ขั้นตอน 2 นาทีแต่ได้มากถึง 7 คุณประโยชน์ต่อผิว ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เผยผิวที่เนียนนุ่มแลดูอวบอิ่ม เปล่งประกายกระจ่างใส และรูขุมขนที่แลดูกระชับเล็กลงค่ะ เห็นแบบนี้แล้วปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่า ageLOC LumiSpa iO จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดผิวที่ล้ำลึก และยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวของทุกท่านได้อีกด้วย ถึงเวลาต้องถามตัวเองแล้วค่ะว่าท่านพร้อมสำหรับผลลัพธ์ที่ท่านควรจะได้รับแล้วหรือยัง ผลลัพธ์ที่สัมผัสได้ด้วยตา ซึ่งมีเพียงแบรนด์อุปกรณ์ความงามอันดับหนึ่งของโลกเท่านั้นที่สามารถมอบให้กับท่านได้กับ ageLOC LumiSpa iO นั่นเองค่ะ